มาแล้วมานี่ มาคอแล้ว นักมือกับโซ่ อ่า เปิดภาพมา ก็อยู่ให้อยู่หน้า อยู่ทงไห้ทงหน้ากับงัว กับไก่กับกาเนาะห้องเซลอยู่เพื่อนพี่น้องเอ้ยกราบทักทายสบายดีสวัสดียามมื้อเช้าเด้อเนาะ แดดออกอ่อนๆเพื่อนพี่น้องเอ้ยน้ำหมอกกระตกข้างอยู่เนาะมื้อนี้ มื้อเช้านี่น้ำหมอกตกหลายเติบ มาเบิ่งสมาชิกงัว เต็มเดินเลยนี่สิบ่มีหญ้ามีเฟืองให้กินแล้วงัวสะพวงกะ มีแต่โตแม่ม่านเนาะ ตัวนี้กับแม่ม่านเพื่อนพี่น้องเอ้ย ยังบ่ทันได้ลูกเด้อนี่ ทะเลาะอยู่นี่แม่ม่านเนาะ อันนี้กับแม่ม่านเนาะเอาลูกเล่อยู่โอ้ โอ้ เพียออกเลย <laughs> งัวเต็มเดินเทียงเนาะเอาเฟืองแหละให้กิน บ่มีบอลผูก อ่ะยังพันได้เกี่ยวเข่าหลายเนาะ สะพวงกะสิลงไปเกี่ยวเข่ามือแรกเด้อนา นาใกล้นาหิมบ้านเกี่ยวเข่ามือแรกเนาะ เกี่ยวเข่ามือแรกฮะนะนะ เบิ่งเบิ่ง เพิ่นสิออกน้ำนะฮ่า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  เกี่ยวเข่ามือแรกอยู่นาหิมบ้านนี่ ป้าผมน้ำหมอก น้ำหมอกยังอ่า อันนั้นอยู่เลยพ่อพี่น้องเอ้ยยัง บ่ทันจางหายเห็นบ่นี่เม็ดน้ำหมอกเนาะ นี่สะพวงแคะคืออย่างเกี่ยวขายามมื้อเช้ามีน้ำหมอกตกข้างนี่ <laughs> เด็ดออกอ่อนๆเลยมื้อนี้ คือสิฮ้อนแน่เนาะเกี่ยวข้าวเนี่ยโอ้ยพี่น้องเอ้ย เกี่ยวข้าว ยามมื้อเช้า มาเบิ่งสวนผักก่อนเด้อมัน โอ้สวนผักสะพวง ไก่สะ ก่อนสิพาพ่อแม่พี่น้องไปเกี่ยวข้าวกะ พาพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี มาเลาะชม นานพักในนาก่อนพักสวนครัวนี่ มีทั้งผักบุ้งแล้วก็ต้นมะเขือเนาะ ก่อนสิไปหับส้มเบิ่งเกี่ยวข้าวกะ พาพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี มาเลาะเบิ่ง ทงไห้ทงนาบรรยากาศยามมื้อเช้า ตอนนี้ก็เป็นเวลาเจ็ดโมงครึ่งแล้วสิเข้าแปดโมงแล้วเนาะ กินข้าวกินน้ำเรียบร้อยก็ลงมาเกี่ยวข้าว เกี่ยวข้าวคือเก่า ตอนนี้ก็ใกล้แล้ว ใกล้สิพอเก็บเกี่ยวเลยเด้ทางนี้กันเนาะ เจ้าเขา เป็นโงนเป็นโงนอยู่ไปพี่น้องเลยเขานาสะพวงกับสะออนปีนี้เขาดอเนาะงามเนาะ งามงาม เกี่ยวเขาแล้วบัดนี้ เกี่ยวเขาให้นี่แหละ นี่
เติมพลังดิ
ถ้ากันก็เติมพลังก่อนสิลงเกี่ยวเขาเนาะ <laughs> กาแฟไปพี่น้องเลย เติมกาแฟเติมพลังก่อนเด้อก่อนที่ลงบุกบืนเกี่ยวเขายามมื้อเช้า ต้องเติมพลังเนาะ แดดออกแต่เช้าแท้มื้อนี้ มาเด้อ พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เกี่ยวข้าวยามมื้อเช้าสองคนคือเก่า จากยามใดสิแล้วเนาะเกี่ยวสองคน
มือละให้
แม่ก็เอาหลานเบิ่งงัว พ่อก็อยู่นาโคกยังบ่ทันได้มาเทื่อ
ต้องมาต้นคน
เกี่ยวข้าวนี่ข้าวนะ งามซะหมากต้นต้น ห่วงต้นหมากกระตึง
เอานี่ดูมันกันเลย กันนำก็พูดจะคนเจอจะก็ถึง <laughs> สองคนเนาะ
นี่พี่น้องไอ้ข่าว ป้าแต่สอน นักกระโสดอยู่ ไม่ต้องสอบ ปันก็ไม่ได้ตีเอา อืม
มันก็เป็นพรนะพ่อห่าง
จะเป็นว่าอะไรเฮ็ด เป็นอะไรเฮ็ดได้บ่
ๆนี่เป็นตกว่ะ
ไม่ตกแล้ว สองก็หกสองแล้ว
โอ้โหกันบ่มันมีน้ำกันคือลงมาจ้ะ มันแห้งแล้ว
มีน้ำบ่
มีน้ำควร
มีน้ำ
คนผ้าแล้วบ่
โอ้ยนี่ มาเข้านะ นักมือไปโซ่
เห็นรูปนะ
มัดไว้ก่อน ไปกินกำไว้ก่อนยังฝนตก มัดเอา
มันจะไม่ได้ไป มันจะมาเจอมัดใหม่ มันมันก็เห็นเป็ดเนาะ
มันมาเลย ทำไมหน่อย เจ็ด
เขานี่ ลูกมันจะต่ำเลย หมาลงดุมเนาะ หมา หมาลงดุมไหนกูจะเลย
ตัดภาพมาบัดนี้ก็แล้วแล้วเด้อ หายังบ่แล้วคัก <laughs> ยังหน่อยหนึงนี่นี่ยังเจยังเนาะ ให้หน่อยหนึงเนาะสองคน นานแล้วซับ ฮอนแดดฮอนแดดมื้อนี้ แดดแบบบ่มีลมฮอนเอา สะพวงขออนุญาตตั้งกล้องก่อนเด้อค่ะพี่น้องเอ้ย ฮอนเอาบ่มีลม อืม เกี่ยวสองคน ให้น้อยๆกลายเป็นให้ใหญ่ เริ่มมาแล้ว เกี่ยวข้าวตากแดด
มาลาทั้งมันน้ำจากยังเลยที่
เกี่ยวข้าวรัดแมงมัน ก็คือบ่มีดอกให้คือน้อยอยู่
มัน
เงียบกิ๊บเลย ฮ้อนเอ้ามันบ่มีลมนะมึง แล้ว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  ซื้อกลมรูปมาให้นี่หาแมงมันก่อน โอ้ยบ่มีแมงมัน เงียบกริบ อืม ให้น้อยกลายเป็นให้ใหญ่เกี่ยวสองคนเด้อฮอนฮอนฮอน แม่ข้าวก็สุกไปเลย สุกเต็มทุ่งเดืองเฮืองเฮือไปเลยพี่น้องเอ้ย ทางนี้ <laughs> หน้าแดงหุ้น
นอนเลยนะ
สามารถหน้าแดงหุ้นเลยพี่น้อง
นอนแล้ว
แล้วมันแดดหนาแล้วสิแตกเลย เกี่ยวให้นั่นต่อ
เราไปช่วยเขาว่าเราไปกันเลย
อืม มันหาเกี่ยวเขาแล้วนะ ตอนแรกเพื่อเราไปวะ เนี่ยพี่น้องก็ให้นี่น้อยต้องกลายไปให้ไง
เรื่องอะไรไม่รู้
เฮ็ด เฮ็ดเป็นกรรมไว้เยี่ยมฝนตกปัดกู้เนี่ยค่ะเฮ็ดเป็นพร พังไปเนาะ ฟ้าฝนอากาศพังไปเรื่อยๆเยี่ยมฝนตกห้ามเข่า มือไปพี่น้องเข่านะห่วงนะ โอ้ ตาสะออน เขาหน้าปี อ้นโตนี่เนาะ นึกนึกนึกให้น้อยนี่อีกบาดนี่ สมุกปลาอีกแล้ว เบิ่งสหัสเกี่ยวเขา เราเกี่ยวไปได้ไว้แล้วก็
เกี่ยว
เกี่ยวแล้วบ่เข้า
เนาะ ให้คือไว้เรียกเกี่ยวเนาะ
เกี่ยวแล้วบ่เข้า
เกี่ยวซื้อไม่ไม่ค่ะเขา
อืม
จะเป็นจะรักแสน
เกี่ยวบ่เข้าเกี่ยวซะ เกี่ยวเข้าแล้วใครเนี่ยกวาดกวาดไปเลย
อืมไหนนี่นี่แม่ สมบัติ
ลมพัดเย็นเนี่ยว่าจากบ้าน หัวลมกำลังเริ่มมาแล้ว กำลังว่าสิบ่มีลมนะมันฮ้อนเอาก็ได้ ห่มคาม แถวห่มพุ่นเนาะอย่าไปเกี่ยวแถวห่มพุ่นเด้ เด้อเพื่อนพี่น้องเออเกี่ยวข้าวยำยำ ยำเที่ยง นี่ข้าวเที่ยงเลยได้นี่ ตอนนี้ก็เป็นเก้าโมงเวลาเก้าโมงเลยได้นี่ เกี่ยวข้าวเกี่ยวข้าว โอ้ แดดแท้บังเลย แดดใครแต่ว่ามีลมเด้อมันนี่ ตู้แม่ลงมาเกี่ยวซอยสั้นน่ะบ่แล้วให้ไง สามคนเกี่ยว โอ้โอ้โอ้ คุบแมงมัน
หวยเขา
หาแมงมันนี่
หวยเขา
หาแมงมัน ขวกินกับข้าว เอาเอา เอาเอา ลมพัดเย็นย่อยย่อย แดดใครแต่ว่ามีลม สั้นนะแม่นบ้า เอาไว้นะพ่อพี่น้องเอ้ยมาไง อ่านี่เข่ากลางเด้อออกเลยนี่ เข่ากลาง เข่ากลางพากันออกมาแล้วอันนี้แม่งมันแต่ละ โอ้เข่ากลางอันนี้ก็ออกมาแล้ว พัดเข่ารอเข่ากลาง ให้ใหญ่เกือบแล้วฮอดเมื่อย
มากันแดงวะ
แดงอันนี้
ฮอด
หน้าแดงกันหุ้น ฮ่าไปน้องเลย เกี่ยวเข่า ฮอด สามคนเกือบมาแล้วเนาะสั้นนะแมนมาแล้วสองคน ตู้แม่แล่นลงมาซอยก่อน ฮ่า เกี่ยวเข่า ก็จะพากันขึ้นพักผ่อนก่อนไปเพื่อนพี่น้องเมื่อยแล้วเนาะ ได้หลายให้เติบเลย เอ๊ะ ฮ้อนฮ้อนฮ้อน หน้าสะโพกกันจนแดงไปพี่น้องเลย ความว่าฮ้อนเนาะ โอ้เธอ ฮ้อนฮ้อน ฮ้อนคักขนาด เออถ่ายอยู่โฮมวัดเย็นเนาะ ออกไปแดดมันฮ้อนไปพี่น้องเอ้ย อ่าเธอ นั่งอยู่โฮมบัดเย็นจ้วยจ้วยบัดอยู่แดดมันฮ้อนเหือเตะเหือเตะเนาะ อ่า สำหรับคลิปนี้สาวพวงกับชิจบคลิปไว้เพียงซ้ำนี้ก่อนเด้อเนาะขึ้นไปหาพักผ่อนย่อนกายก่อนเพื่อนพี่น้องเอ้ยเมื่อยแห้งฮ้อนเนาะ ไปพบไปพ้อในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็จะขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดีสวัสดี